แน่มีแต่หัวกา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 ฮ่าฮ่าฮ่า
มันบอกว่าหางเอือเก่งมันเหมือน
โอ้ยเนี่ย
ต้องยิ้มได้อายต้องยิ้ม
ถามผู้ใหญ่บ้านบ่ถามผู้ใหญ่บ้านว่าถามผู้ใหญ่บ้านโลดผู้ใหญ่บ้านกับเบิ้งคอมเมนต์เลยมีแต่หัวโลด แม่นบ่ครับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเส้นผู้ใหญ่บ้านมาบอกจังหน่อยครับ
สุดยอดครับผม
ไป
สวัสดีครับ
ไม่ใช่บ้านบ่นี่
ผู้ใหญ่บ้าน
แม่นครับผม
ยับไปยับไป
ขออนุญาตไม่ใช่บ้าน
<laughs> ย่านแล้วหยัง
โอ้ย
เราจะแย่ทุกหลังคอย
<laughs> อีหยังสิแยงหูดัง
ตรวจแล้วตรวจแล้ว
แล้วจะแย่ตัวหากาวว่าแม่ก่อน
ตรวจแล้วเขาตรวจแล้วทุกคนนี่อยู่นี่
โอ้ยเนี่ย
ครับ
น้องเหรียญนี่มาความสามารถดิ
แมนครับหลากหลายความสามารถ
โซ่ดีๆเฮ็ดให้เป็นตลกได้ไหม
สุดยอดสุดยอด
เออนี่แหละเว้ย
มีอีกบ่ความสามารถเราเนี่ยครับ
มีอีกบ่นอกจาก
ไม่อยากเว่าหรอกความสามารถนะ
โซ่แล้วนี่
เฮ็ดหยังใดเฮ็ดหยังใด
ร้องเพลง เออ
เอาละ
สิบ่เคลื่อนได้
เฮ็ดหยังใดเนี่ยเอา
แอบมากผัวเขา
โอ้ อีหยังอีกเอา
สื่อสิ่งให้ผู้ชายกินได้
โอ้
มันย่ำงานบ่ย่ำงานบ่ล่ำสิบ่
มีอย่างอีก
พอของจะพาเมื่อกับเป็น
โอ้ นี่ อย่าไปเว้า
ฮะ
อย่าไปเว้า
หลงอ่ะ
มือบ้านแพ้วเผาก็ได้ซีนมาเคืองโลพุ่น
อ้าวคนเอิญเนาะ
มือไปบ้านพ่อพี่มาหันได้ผงสุรสอายิโนโมโตะห่อหนึ่งห่อบักไง3 โลพุ่น
ทีมงานมักหอ
แม่ขั้วเขาทนหลายๆนะครับอีเหลเอามาครับผม แหละ
จ้า
มีเพลงมาโซ่พี่น้องบ่นี่
เพลงนี้จะบอกนะจ๊ะจ๊ะก็จ๊ะจ๊ะจะมาเจอแบบไม่จ๊ะแบบไหนไม่ได้นะจ๊ะ
<laughs> เบบี้จ๊ะสวัสดี
เบบี้จะ
คันหูค่ะอาจารย์นักดนตรี
โอ้คั
ปาด
บอกไว้เมืองเลยค่ะ
นหู มันต้องลีลาท่าทางใดเด้ เฮ้ยอย่าฮือกันสวง
นี่
โอ้
ศิลปิน
อ๋อ
จากบริษัทแกมมา หรือว่าซีมา มันเป็นแกมมี่นี่
เอา โอ้
เฮ้
เข้าท่าเว้ย
จะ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 โอ้โห สุด เซ็กซี่
อ๋อ
เอาเย่
นี่อ๋อ
เอา
อันนี้น้ำมันโกผงสุรสข้าวโพดน้ำผงมีผงน้ำปลาอ๋อ
โอ้มึงมาแม่มอย่างของมึงเหรอเดี๋ยว
อ้าว ข้างมันจังแสบก็ใส่พริกผงน้ำตาลผงสุรส
โอ้ยกลัวมันแก้วกินบักย่อมมาลอด
เอามากันจังแสบ
เอาไปห้องนี้ดี
โอ้ย อ๋อ
เคยอยู่บ่ดิเคยอยู่บ่
บอจ้ะ เมืองจะในโทรศัพท์เอา
โอ้ย กูกินข้าวเสียบ่เนาะเที่ยงคืนนี่แหม่
อีกคืออีไตอ๋อ
ญี่ปุ่นกลับมา
อี
ผักคะน้าหมูกรอบข้าวผัดข้าวหลามอ๋อ
กลัวมึงหิวเขาแล้วไปลงครัวมันไป
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจริงมันคันอยู่ข้างในคันหูทีไรละคนลุกทุกที
อ๋อ
หากใครรักษาให้หายได้จะเอาอะไร ยกให้ทันที เริ่มเป็นสาวได้แค่2-3 ปี เริ่มเป็นสาวได้แค่4-5 ปี หนูก็เริ่มมีอาการ
เออ
โอ้
แม่งบ่มีเสาบ่แล้วกูเป็นเสาให้แล้วไอ้เป็นเสาให้
โอ้ยหาสาวที่มันมีอารมณ์กว่านี้หน่อยบ่ หาสาวที่มันแบบมันจะ
เสาซีโก้นี่
อุ้ยบ่เอาบ่เอา
ไปใส่วะ เอาบอเสาซีโก้
มึงก็คิดว่ากูเป็นไอ้มาร์กไป อีพ่อผูกเซี่ยวให้กูเลยได้ของหันนี่ เออเอา
ปา เอลเป็นเอล
โอ้ย โอ้ย
อีไก่อีคืออีคือยา ไอ้นมโตไอโคมินาอาลาสมา โอ้ย ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ตอนนี้อ่ะ โอ้ยขอหิวข้าวแล้วล่ะ
ใจเย็นๆลองให้มันดีๆแล้วก็สิพาไปกินดอกนั่น
มอไข่พ่อแหละ
อ๋อ
บ่ลองละ
มอ
เป็นหยัง
เป็นหยัง
เข้าเลิกวันไหน
เลิกหยังบ่ได้
อ๋อ คนละ
มันคนละเพลง มึงก็ลวงดีแท้
อ่ะ ผ่านมาบอคือนี่มันเลิกวันไหนแล้วเนี่ย
เอาอ้อยต่อ
โอ้ย โอ้ย ไอ้น้องมีก็ไอ้ไก่ไก่ไก่คืออีนะโอ้ย
อ่ะตามสบาย
เดี๋ยวบ่เป็นหยังเด้ก่อนมันสิข้างดูมันจือศีลบ่ได้
ลองจังไดดี
ยังว่าอ่านออก
แม่นบ่
มันเป็นความจริงเลยทีเดียว
กันโอ้ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
เอาสำลีมาปั่นก็ ความจริงมันคันอยู่ข้างในคันหูทีไรละคนลุกทุกที
กันอยู่ข้างใน เออ
หากหายหายาให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยละเก่าอยู่อย่างเงี้ย ก็จะให้ดี อย่าเป็นนอกก็5-6 ปีให้ยาพี่ก็ดีหูนี่คงหายขาด
มา จะกะจะเขาว่า
โอ้
ติดตามได้ครับติดตามได้
เบิ ร์ดอารมณ์ทางเพจละค่อย เอาละเอาละโอ้ย ข้านแปลให้พี่น้องฟังมืออื่นเศร้าพี่น้องกับสิมารีฟังมันแปลว่าอะไรวะมันสิวะ
เขาก็ เพลงญี่ปุ่นออกไหมค่ะพี่น้อง
เพลงญี่ปุ่นอีกแล้ว
เออ
นี่เอาเพลงไอ้นี่
เพลงอย่าง
เมห่างมหาเสน่ห์เออเจิด เออเด้าเด้าเด้า อาจารย์เอเย่นห้องซอย
ครับผม
คอยเป็นลูกแพ้จะเป็นไอ้ไหมไทยเด้อเออ
แม่นป่ะครับ
มันเป็นอย่าง
เจ้ายืนซื่อๆนี่ละ อย่าออกความคิดเห็นนะโม
เพนเนยมาไล่หลายเนี่ยมันนี่
ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห่างก็จังเต็มตาหลอนนั้นนะฮะอายุอะไรไม่เกิน22หน้าตาท่าทำก็ที่แถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมแต่เกครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ง่ายการเจ้าของคนเดิมปล่อยให้น้องมาได้ง่ายการ
จัดจริงใจ ขัน ไรไปกับปัดบัวพันได้ ไม่ห้างมหาเสน่ห์ที่กอดสาวๆนักเรียนมอ
มีห้างยังเจ้าจับกอดสาวเรียนมอ โอ้น้องอายขึ้นต่อจอจังสาวไม่ห่างคนงามคำแท้งเอ่ยเคยมีแฟนกะตามันธรรมดาเหลือเกินแล้วนางนั่นเอ่ยเคยแป้วเคยปอดกระปอบ้าก็เป็นกันตามหากคำห้ามใจไปกะบอฟังเด้น้องเอ่ยอายบังเสยแม่ห่างคนไทย
สบายใจได้เพียงได้ไกลได้พูดได้คุยเว้าสวยๆแม่โชมมาทูละจะหูเลยเนาะเนื้อเย็นถึงเป็นแม่ห้างก็บ่ได้ห่างคือกระทอประสบการณ์จะเพียงมากพอพี่นี่น้องก็เลยนิยมนิยมนิยมพี่แสนนิยม
อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจอไปคู่สร้างสมแม่ห้างสาตาคมไปหนึ่งนะสแล้วแก้วตาถึงมีราคีผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย คำเอ่ยโอว่าสาวไม่ห้างนางมีดาบมีดีอีลีเดอร์ตกผักการนางมีคือสิ่งที่พี่ต้องการพอเอาเคยถึง จอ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 
จากต่อไปคอยขอลาเด้อ เคยถูกเจาะโดนไง
มาได้คนก็ตามห่างกับมันบ่พังจากตางมันบ่ห่างจากการพอได้นอนจากความชีวิตกับแม่ห่างกันแล้ว มันนี่ต้องให้น้องเลี้ยออกฉากหลายๆครับ
เป็นยัง
หลายๆแต่มาหลายๆดูดีละครับหมอ อยากลองอยากจองผู้ตั้งไม่ห้ามเจ้าตะกุมเป็นหนึ่งในล้านแล้วตะแล้วเกี่ยวตาถึงมีรายที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีปัญหายังเลย กับเคยโอว่าเจ้าไม่ห้ามนางมี ดีเด้อต้องปากการนางมีคือสิ่งที่พี่ต้องการพอเอาเคยถึงเจาะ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 
มาเงือกอะมาต่อไก่หมู มาต่อเอาหนักมาไก่หุ่นหนังงู
มันเป็นสเต็ป
แต่ก็ไม่ค่อยง่วง
เอาตาคอยไปทางนี้เนาะก็จะไปง่วงหลังจากไหนเนาะคอยกับพวกกันไปข้างหน้าเดี๋ยวคอยชิลม
เราต้องขึ้นแบบความรู้สึกมูเลยนะ
มันเป็นยัง
เล่นบ่
มันตุกเหมือนกินหลาบมากหน่อยหนึ่งมันบอก ฮะ
มันบ่เป็นลาบ
มันเป็นหยัง
น้ำบ่ไหลเล่นใส่ทิชชู่ เฮ้ย
พอจะบายหนึ่งฟัง
ยัง
เราไปถ่ายมาแบบไร้งานนี้
เออ
แบบดัง พวงมาลัยแบบไร้โถที่กากเกือบคิดเต็มเอา
โอ้
จะเป็นตาดีเนาะ
อาจารย์
โพดก่อโพดกันแต่มือยิกมืองอ
กล้องตัวละแสนสองแสนก็กล้าซื้อ
โอ้ย
รองเท้าคู่ละ200-300ก็บอกกล้าซื้อแน่นอน โอ้อาจารย์เอเย็นใส่
นะว่ามันหิวข่าวค่ะลูก
เอาละให้นักร้องผู้ไม่เพิ่นออกมาในช่วงโชว์ของทางทีมงานอีกสักรอบครับ
ไม่นะมา
เดี๋ยว กูขอผ่านเพลงนี่ เมื่อยแห้งเมื่อยแห้ง